อินเตอร์หน้านะมันแตกนะฮะ มันแตกนะฮะเนี่ยมันแตกที่ขอบตะเข็บที่เป็นขอบพลาสติกตรงนี้นะฮะน้ำมันณตอนนี้นะฮะเราก็ได้ทำการติดตั้งนะฮะตัว แผงอินเตอร์หน้านะฮะใบใหม่เข้าไปที่ตัวรถเรียบร้อยนะอันนี้เป็นแผงใบใหม่เป็นแผงอลูมิเนียม ทั้งใบนะฮะ สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับรถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ นะอีกเช่นเคยนะคันนี้เป็น สองจุดสอง นะฮะเกียร์ออโต้นะ วันนี้ เรนเจอร์ คันนี้เข้ามาด้วยปัญหานะซึ่งมักจะพบกับ รถยนต์รุ่นนี้เลยนะทั้ง เรนเจอร์ แล้วก็ บี ที ห้าสิบ Pro นะทั้งเครื่อง สองจุดสอง สามจุดสอง นะฮะปัญหาของเขาก็คือตัวแผงอินเตอร์หน้านะมันแตกนะฮะ มันแตกนะฮะ เนี่ยมันแตกที่ขอบตะเข็บที่เป็นขอบพลาสติกตรงนี้นะฮะน้ำมัน เยิ้มเต็มไปหมดเลยนะฮะน้ำมันเยิ้มเต็มไปหมดเลยนะฮะ อาการของเขาก็คือรถไม่มีกำลังเนื่องจากอากาศมันรั่วออกทางนี้แหละทางแผงอินเตอร์เนี้ยอากาศที่มันอัดมาจากตัวเทอร์โบนะวิ่งผ่านท่ออินเตอร์ล่างมาวิ่งผ่านตัวแผงอินเตอร์เพื่อระบายความร้อนนะฮะแล้วก็มาขึ้นที่ตัวท่ออินเตอร์บนนี้นะแล้วก็ไปรวมกันในห้อง ไอ ดี เพื่อเข้าห้องเผาไหม้อีกทีนึงทีนี้พออากาศมันน้อยอากาศมันไม่พอเนี่ย การจุดระเบิดการเผาไหม้มันก็ น้อยตามไปด้วยนั่นเองนะฮะก็เลยเป็นเหตุให้ตัว กำลังเครื่องยนต์เหมือนกำลังตกนะกำลังมันตกนั่นเอง <coughs> ก็เดี๋ยววันนี้คันนี้เขาก็จะมาทำการเปลี่ยนนะตัวแผงอินเตอร์ใหม่นะแต่เราจะไม่ได้เปลี่ยนเป็นแผงเดิมศูนย์แล้วนะฮะอันนี้เป็นแผงเดิมศูนย์แผงเดิมที่ติดมากับรถแผงเดิมที่ประกอบมาจากโรงงานนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นแผงใหม่เป็นแผงอลูมิเนียมทั้งใบแบบนี้เลยนะฮะ แผงอลูมิเนียมทั้งใบแบบนี้เลยหนาๆทนๆเลยนะฮะ เปลี่ยนลูกนี้ไปแล้วก็น่าจะไม่มีการรั่วการแตกการระเบิดจากข้างในออกมาอีกแล้วนะฮะ ฮะดูไซส์ดูขนาดมันต่างกันเลยนะฮะความหนา ต่างๆเห็นไหมอันนี้ของเดิมนะส่วนอันนี้ลูกใหม่นะฮะที่เราจะเปลี่ยนให้ให้กับ เรนเจอร์คันนี้นะจะเห็นดูว่ามีความหนาความแข็งแรงต่างกันเลยนะและเป็นอลูมิเนียมทั้งใบนะฮะข้องอที่ไปต่อกับท่ออินเตอร์บนล่างก็เป็นอลูมิเนียมด้วยแล้วนะฮะนะฮะอันนี้เป็นข้องอที่ไปต่อเข้ากับตัวท่ออินเตอร์ทั้งบนและล่างนะซึ่งของเดิมเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกนะฮะเนี่ยมันเป็นพลาสติก อ่าฝั่งนี้ก็เป็นพลาสติกเหมือนกัน นะฮะ อ่า แล้วก็ตัวหลอดเองก็หนากว่า อ่า ใหญ่กว่าแข็งแรงกว่าใช้ได้เลยฮะใช้ได้เลยไม่ไม่ไม่ได้มีส่วนทำให้ตัวกำลังอัดหรืออะไรหรือว่ากำลังลมสูญหายไปไหนนะฮะไม่เกี่ยวกันนะฮะยังเท่าเดิมทุกอย่างนะจะไม่รอรอบไม่อะไรทั้งสิ้นใส่ทดแทนของเดิมได้เลยก็ขับได้เหมือนได้เหมือนของเดิมเลยเพียงแต่จะได้เรื่องในความแข็งแรงขึ้นมาเท่านั้นเองแข็งแรงกว่าเดิมก็คือพูดง่ายๆถ้าเปลี่ยนลูกนี้ไปก็จะไม่เจอเรื่องอาการเรื่อง แผงอินเตอร์แตกเองนะแผงอินเตอร์แตกคือแตกจากระเบิดออกมาจากข้างในออกมาข้างนอกนะฮะจะไม่เจอเหตุการณ์แบบนั้นแน่นอนนะเพราะตัวนี้มันทั้งหนาทั้งแข็งแรงกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาทำการถอดเนาะ ถอดตัวแผงอินเตอร์เก่านี้ออกนะฮะแล้วก็เปลี่ยนตัวแผงอินเตอร์ใบใหม่นี้เข้าไปเป็นงานตรงรุ่นเลยนะสร้างขึ้นมาตรงรุ่นไม่ต้องดัดแปลงตัวรถใดๆทั้งสิ้น ถอดตัวเก่าออกนะแล้วก็ใส่ตัวใหม่นี้เข้าไปได้เลย จุดล็อกแผงต่างๆอยู่ในตำแหน่งเดิมทุกอย่างนะไม่ต้องมีการแก้ไขหรือดัดแปลงตัวรถอะไรเลย ใส่ กลับไปในตำแหน่งเดิมทุกอย่างได้เลยนะครับผมแล้วก็ใช้งานได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทำการถอดเปลี่ยนตัวแผงอินเตอร์หน้านี้กันนะครับ อ่าคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ทำการถอดตัวแผงอินเตอร์นะอ่าลูกเก่าลูกที่มัน มีอาการแตกมีอาการรั่วออกมาแล้วนะฮะเนี่ยคือนี้ตรงนี้คือจุดที่มันแตกจุดที่มันรั่วนะฮะ อ่าตรงนี้ขอบมันเป็นพลาสติกด้วยนะฮะ อ่าจุดที่มันแตกจุดที่มันรั่วนะฮะมีน้ำมันไหลออกมานะครับผม นะฮะ อ่า อ่ามันรั่วมันรั่วเป็นเรื่องปกติฮะรุ่นนี้เจอรั่วบ่อยนะฮะ ไม่ว่าจะรั่วที่ขอบนะฮะหรือว่ารั่วตัวแผงเลยนะก็เจอในในในหลายๆเคสนะฮะในในในหลายๆกรณีนะฮะเพราะว่าเนื่องจากมันบาง นะฮะมันค่อนข้างบางนั่นเองนะฮะ บางมากนะฮะเมื่อเทียบกับของใหม่ นะของ งานสร้างที่เราจะทำการใส่เข้าไปนะฮะอันนี้จะหนากว่าเยอะนะครับผมจะหนากว่าแข็งแรงกว่า นะฮะ รับประกันว่าทนทานนะใส่ใบนี้ไปรับประกันว่าไม่มีการระเบิดออกจากข้างในออกมาข้างนอกอีกแล้วนะฮะ วิธีการเดียวที่จะทำให้แผงอินเตอร์ใบใหม่นี้แตกก็คือโดนทิ่มโดนตำหรือว่าไปชนอะไรมาเท่านั้นเองถึงจะแตกนะฮะ จะไม่เจอในกรณีที่แตก ระเบิดรั่วออกมาจากข้างในเหมือนแผงของเดิมนะฮะติดรถอีกแน่นอนนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราก็จะทำการนำตัว แผงนะอินเตอร์ใบใหม่นี้นะกลับไปใส่ที่ อ่าตัวรถนะฮะ อ่าตัวรถตอนนี้เราก็ พอรื้อแผงอินเตอร์ออกมามันก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้เลยนะฮะ ตำแหน่งในการติดตั้งแผงก็อยู่ตรงนี้นะฮะ อ่าติดตั้งในตำแหน่งเดิมเลยนะฮะไม่ได้ต้องมีการดัดแปลงแก้ไขอะไรนะฮะสามารถติดตั้งในตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับผม นะสำหรับแผงอินเตอร์ใบใหม่นี้นะที่เราจะใส่เข้าไป ให้กับรถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ คันนี้นะฮะ ใส่ไปในตำแหน่งเดิมทุกอย่างนะฮะไม่ต้องมีการดัดแปลงแก้ไขอะไรเลย นะครับผม ใส่ใบนี้ไปก็รับประกันเรื่องความทนทานนะฮะ ทนทานแน่นอนดูลักษณะเห็นไหมหนา ต่างกันเลยนะฮะมันหนาต่างกันเลยระหว่างแผง ใบใหม่กับแผง ลูกเก่าที่เป็นของเดิมติดรถนะฮะ นะความแข็งแรงต่างกันเลยนะฮะใส่ตัวนี้ไปรับประกันว่า ใช้งานได้ยาวนะครับผมใช้งานได้ยาวนานจะไม่เจอปัญหาเรื่องแตกอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ เอาแผง อ่า อินเตอร์ลูกใหม่นี้ไปใส่ที่ ตัวรถไปติดตั้งที่ตัวรถกันนะครับผม นะต่อไปเราก็จะนำตัวแผงอินเตอร์หน้านะอันใหม่นะที่เป็นอลูมิเนียมทั้งใบนี้กลับไปติดตั้งที่ตัวรถนะฮะ อ่าก็ใส่ไปในตำแหน่งเดิมทุกอย่างนะจุดล็อก นะจุดยึดน็อตต่างๆ ใช้ในตำแหน่งเดิมเลยฮะไม่ต้องดัดแปลงแก้ไขเลยนะครับผม นะฮะไม่ต้องดัดแปลงแก้ไข อ่าอะไรเกี่ยวกับตัวรถเลยนะสามารถใส่ไปใน ตำแหน่งเดิมได้เลยนะของของรถนะฮะ ใส่แทนตัว แผงอินเตอร์เดิมนะที่ติดรถมานะฮะที่ แตกรั่วนะแตกร้าวไปแล้วนั่นใส่ได้เลยนะครับตรงตำแหน่งเดิมทุกอย่างนะฮะ เนี่ยจุดล็อกน็อตนะฮะตำแหน่งเดิมเลยนะฮะ ตำแหน่งเดิมเลยนะฮะข้างล่างอีกสองตัวมันจะมีจุดยึดน็อตอยู่สี่ตัวนะด้านบนสองด้านล่างสอง นะครับบูทยางตัวนี้ก็ใช้บูทยางของเดิมได้เลยนะฮะ ไม่ต้องดัดแปลงแก้ไขนะฮะ อะไรเลยนะฮะใส่ได้เลยใส่ในตำแหน่งเดิมได้เลยทุกอย่างเลยนะฮะ ไอ้เต้าแผงอินเตอร์นี่หน้าที่ของเขาคือรับลมนะฮะมาจากตัวเทอร์โบ นะ รับลมมาจากเทอร์โบซึ่งมันเป็นลมร้อนมันจะต้องวิ่งมาผ่านแผงนี่เพื่อระบายความร้อนลดความร้อนของอากาศ ของลมที่มาจากเทอร์โบเพื่อที่จะ ไปวิ่งเข้าในห้องเผาไหม้เพื่อให้เกิดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์เพราะอากาศที่ร้อนเนี่ย จากเทอร์โบ pure ๆเนี่ยมันทำให้มวลอากาศมันน้อยนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะต้อง มาวิ่งผ่านตัวแผงอินเตอร์เพื่อลด ความร้อนลดอุณหภูมิของตัว ลมที่อัดมาจากเทอร์โบเนี่ยให้มันเย็นลงมันจะได้มีมวลอากาศเพิ่มขึ้นมันก็จะ มีส่วนช่วยในการเผาไหม้นะยิ่งอากาศมีมวลมากเวลามันเผาไหม้เวลามันจุดระเบิดก็จะเผาไหม้ได้ดีจุดระเบิดได้ดีนั่นเองเขาถึงต้องทำตัว แผงอินเตอร์หน้านี้ขึ้นมานะเพื่อที่จะระบายความร้อน อของลมของอากาศที่อัดมาจากตัวเทอร์โบนั่นเองนะครับนะฮะหน้าที่ของแผงอินเตอร์เขาก็คือหน้าที่นี้นี่แหละคือลดอุณหภูมิอากาศ นะที่ ส่งมาจากตัวเทอร์โบนะเพื่อให้ อากาศมีความเย็นลงมีมวลมากขึ้นเวลามันวิ่งเข้าห้องเผาไหม้จะได้เกิดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์นะแต่เกิดการจุดระเบิดที่ดีแล้วเครื่องยนต์ก็จะ มีกำลังให้เองโดยอัตโนมัตินั่นเองนะฮะ อันนี้คือหน้าที่ของตัวแผงอินเตอร์หน้านะครับว่าทำไมมันถึงต้องต้องมีแผงอินเตอร์หน้ากันนะฮะจะช่วยในเรื่องของการ จุดระเบิดช่วยในเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์นั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะทำการติดตั้ง ขันน็อตล็อกต่างๆนะตามตัวแผงสี่ตัวแล้วก็ตรงเข็มขัดล็อกตัวท่ออินเตอร์บนกับท่ออินเตอร์ล่างนะอีกอย่างละตัวแค่นั้นก็เสร็จสิ้นนะฮะ สำหรับการ ติดตั้งนะฮะตัวแผงอินเตอร์หน้านะสำหรับ ฟอร์ด เรนเจอร์ แล้วก็ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะใช้ตัวเดียวกันนะฮะ ใช้ตัวเดียวกันเลย นะฮะใช้แทนกันได้เลยนะครับผม สำหรับท่านใดนะที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะเจอปัญหาเรื่องแผงอินเตอร์แตกแผงอินเตอร์ระเบิดก็แนะนำให้ใช้เป็น แผงอินเตอร์ที่เป็นอลูมิเนียมทั้งใบแบบนี้นะ อ่าคือเปลี่ยนแค่ครั้งเดียวคุณก็ใช้งานได้ยาวนานไม่ต้องมาเปลี่ยนอีกแล้วนะฮะพอถ้าไปเบิกเป็นของเดิมศูนย์มานะฮะก็มีโอกาสที่ใช้งานไปมันก็จะแตกมันก็จะระเบิดอีกซึ่งบอกได้เลยแผงอินเตอร์ที่เป็นแผงอินเตอร์เดิมศูนย์เนี่ยค่อนข้างที่จะ แตกแทบจะทุกคันนะแตกแทบทุกคันเลยนะครับ นะฮะ ก็ ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปที่เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงนะและก็การบำรุงรักษารถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ แล้วก็ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะครับผมทั้งเครื่อง สองจุดสอง แล้วก็ สามจุดสอง นะฮะส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ